สวัสดีครับเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์ณุครับผมจะทำนายดวงด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีซึ่งเป็นศาสตร์เก่าแก่มีมานานกว่าพันปีครับโดยในคลิปนี้จะทำนายดวงของผู้ที่เกิดในราศีสิงห์ประจำปักแรกของเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั่นเองครับก่อนที่จะไปทำนายดวงด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีผมขออนุญาตทำความเข้าใจกับทุกท่านก่อนนะครับว่าการดูดวงในครั้งนี้เป็นการดูดวงโดยภาพรวมๆจะไม่ได้เจาะจงลงลึกเท่าที่ควรหากว่าท่านสนใจที่จะดูดวงแบบเจาะจงลงลึกเฉพาะตัวของท่านเองก็สามารถติดต่อทักทายเข้ามาทาง ไลน์ ไอ ดี ของผมได้เลยนะครับเดี๋ยวสักครู่หนึ่งผมจะขึ้นรายละเอียดของ ไลน์ ไอ ดี ของผมบริเวณจอด้านล่างตรงนี้หากว่าท่านสนใจก็ติดต่อทักทายเข้ามาได้เลยนะครับเรามาทำนายดวงของผู้ที่เกิดในราศีสิงห์ประจำปักแรกของเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งจะครอบคลุมระหว่างวันที่ หนึ่ง จนถึงวันที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั่นเองนะครับผู้ที่เกิดราศีสิงห์นะครับก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม จนถึงวันที่ สิบหก กันยายนนั่นเองแล้วก็ในคลิปนี้ผู้ที่จะดูดวงแบบราศีหรือว่าจะดูดวงแบบลัคนาก็สามารถที่จะดูร่วมกันในคลิปนี้ได้เลยนะครับท่านผู้ชมที่เคารพครับช่องเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์ณุนั้นเป็นช่องที่ยังใหม่มากๆเลยนะครับหากว่าท่านเปิดคลิปดูแล้วชอบแล้วก็คิดว่าเป็นประโยชน์กับตัวของท่านเป็นประโยชน์กับบุคคลอื่นฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์ด้วยนะครับที่สำคัญฝากกดกระดิ่งด้วยนะท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองครับชาวราศีสิงห์ครับมาดูดวงของท่านในช่วงปักแรกของเดือนกรกฎาคมกันบ้างว่าเป็นอย่างไรกันบ้างจากไพ่ยิปซีหรือว่าไพ่ทาโร่ทั้งหมด เจ็ดสิบแปด ใบผมเลือกมาเพื่อชาวราศีสิงห์ สิบ ใบด้วยกันนะครับชาวราศีสิงห์ครับถ้าเป็นเรื่องงานนั้นผมต้องบอกอย่างนี้เลยนะครับว่า เรื่องงานนั้นที่ผ่านมามันค่อนข้างที่จะนิ่งสนิทมาหลายเดือนแล้วนะครับบางท่านนี่บอกว่า สี่ห้า เดือนด้วยซ้ำไปบางท่านนี่บอกว่างานมันค่อนข้างที่จะว่างๆแล้วก็ไม่มีงานเข้ามาเลยสำหรับท่านที่ประกอบธุรกิจด้วยของตัวเองนี่นะครับบางท่านค้าขายยอดขายก็ไม่ค่อยดีเลยนะฮะต่ำเตี้ยเลียดินมาโดยตลอดพอมาถึงเดือนกรกฎาคมนี่ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเริ่มดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการค้าขายนะฮะการติดต่อประสานงานไม่ว่าจะในประเทศหรือว่าต่างประเทศก็ตามแต่สำหรับท่านที่ประกอบงานเกี่ยวกับการที่จะต้องไป present งานไปขายงานนี่นะครับเป็นพนักงานขายต่างๆนี่นะฮะ รับรองเลยนะครับว่าเดือนกรกฎาคมนี่ยอดขายจะพุ่งขึ้นมาเลยนะครับทำให้ท่านนั้นได้รับส่วนต่าง หรือว่าได้รับเปอร์เซ็นต์จากการขายที่ดีขึ้นมากๆเลยทีเดียวนะครับท่านที่ทำงานประสานงานกับชาวต่างชาตินะฮะหรือว่าทำงานบริษัทต่างชาติเนี่ยก็จะดีมากๆเลยนะครับทำงานพวก Import Export เนี่ยก็จะดีนะครับแล้วก็บางท่านนี่ไปอยู่ต่างประเทศนี่ผมถือว่าดีมากๆเลยทีเดียวนะครับผมรายได้ต่างๆก็ดีความสุขสบายต่างๆก็ดีและที่สำคัญนะครับชาวราศีสิงห์นั้นเป็นคนที่มีโชคเป็นคนที่มีโชคเรื่องของงานค่อนข้างดีถ้าทำงานราชการโดยเฉพาะยิ่งเป็นตำรวจทหารนี่นะครับต้องบอกว่าผู้ใหญ่ชอบนะฮะมีแบ็คอยู่ข้างหลังนะครับคอยที่จะผลักดันให้ท่านนั้นประสบความสำเร็จนั่นเองนะครับและที่สำคัญชาวราศีสิงห์นั้นเป็นคนที่มีความกระตือรือร้นเป็นคนที่มุ่งมั่นในงานค่อนข้างมากๆเลยทีเดียวนะครับพูดง่ายๆก็คือว่าเป็นคนที่ทุ่มเทให้กับงานค่อนข้างดีมากเลยทีเดียวและที่สำคัญนะครับชาวราศีสิงห์นั้นถ้าทำงานเป็นตำรวจทหารหรือว่าทำงานบริษัทห้างร้านก็ตามแต่นะครับอนาคตนะฮะจะพุ่งได้เป็นใหญ่เป็นโตแล้วก็ที่สำคัญจะมีบริวารลูกน้องนี่เยอะแยะนะครับทุกคนจะเกรงกลัวในอำนาจของท่านเพราะว่าตัวท่านเองเวลาคุยกับลูกน้องจะอีกแบบเลยทีเดียวนะครับจะเป็นคนที่ตรงเป๊ะๆนะฮะในเรื่องของระเบียบวินัยนะครับและที่สำคัญก็คือเป็นคนที่ค่อนข้างดุนะฮะพูดแบบตรงไปตรงมานะครับไม่มีอ้อมค้อมชนิดว่าขวานผ่าซากนั่นเองนะครับเป็นคนที่จริงจังมากอีกบุคลิกหนึ่งเวลาที่จะไปพูดคุยหรือว่าจะไปนำเสนองานนี่นะฮะชาวราศีสิงห์นั้นนอกจากจะมีข้อมูลที่ดีแล้วนี่นะครับยังมีบุคลิกที่ดีนะฮะการแต่งตัวต่างๆนี่ดีนะครับการวางตัวน่าเชื่อถือคำพูดคำจาน่าเชื่อถือนะครับจึงทำให้ประสบความสำเร็จในการที่จะพูดคุยเรื่องงานนี่และที่สำคัญก็คือชาวราศีสิงห์นั้นมีโปรเจกต์อยู่ในตัวเองค่อนข้างเยอะมากเลยทีเดียวถ้าหากเป็นไปได้นะครับเดือนกรกฎาคมนี้นำโปรเจกต์ที่ท่านได้คิดเอาไว้หลายๆอย่างนี่ลงมือทำนะครับแล้วจะประสบความสำเร็จอย่างใจหวังอย่างแน่นอนนะครับผมถ้าพูดถึงเรื่องการเงินแล้วก็ถ้าเป็นเรื่องการเงินนี่ท่านจะมีรายได้พิเศษขึ้นมานอกเหนือจากรายได้ประจำนอกเหนือจากเงินเดือนนะครับผมนั่นก็หมายความว่าท่านมีโชคในด้านของการขายงานในการที่จะเป็นตัวกลางในการขายหรือว่าจะเป็นการขายงานแล้วจะได้รายได้พิเศษเช่นพวกเปอร์เซ็นต์ทางการขายอะไรพวกนี้ถือว่าเดือนกรกฎาคมนี่เป็นนิมิตหมายที่ดีสำหรับชาวราศีสิงห์มากๆเลยทีเดียวนะครับจะทำให้ท่านนั้นมีเงินในก้อนนี้ขึ้นมาได้นะครับส่วนท่านที่ทำงานราชการรัฐวิสาหกิจต่างๆนั้นดีมากๆนะครับชาวราศีสิงห์จะเป็นที่ยอมรับในส่วนของบริวารนะครับหรือว่าลูกน้องนั่นเองแล้วก็จะเป็นที่รักใคร่ได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่โอกาสที่จะเดินเติบโตนั้นดีมากๆชาวราศีสิงห์ครับ ส่วนเรื่องของความรักบ้างล่ะคราวนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้าง ความรักนั้นต้องบอกเลยนะครับว่าผมดูไพ่มานี่นะครับไพ่ของชาวราศีสิงห์ในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้ผมถือว่าดีมากๆ ใครที่ยังโสดอยู่นะครับเดือนกรกฎาคมนี่ท่านจะได้พบกับคนรักที่ดีมากๆ แล้วก็คนรักคนนี้นี่ถือว่าเป็นคู่ของท่านจริงๆนะครับเริ่มต้นปุ๊บนี่บางทีนี่ปิ๊งกันปั๊บเลยนะฮะแล้วก็จะคบกันไปสักพักหนึ่งจะพัฒนาเรื่องของความรักจนกลายเป็นคู่รักแล้วก็สามารถที่จะลงเอยด้วยการสร้างครอบครัวลงเอยด้วยการแต่งงานกันได้นะครับหรือบางท่านนั้นคบกันมานานแล้วมันถึงเวลาแล้วนะฮะความรักสุกงอมเต็มทีแล้วเดือนกรกฎาคมเนี่ยท่านจะได้ลงหลักปักฐานอย่างแน่นอนนะครับถือว่าความรักดีมากเลยนะฮะ อีกอย่างหนึ่งก็คือชาวราศีสิงห์อย่างที่ผมบอกว่าเป็นคนที่มีบุคลิกดีการแต่งตัวดีการพูดคุยดีนั้น มักจะมีเสน่ห์มากๆนะครับมีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามค่อนข้างมากเลยทีเดียวนะครับหากว่าเป็นผู้หญิงก็เป็นผู้หญิงที่เจ้าเสน่ห์เป็นผู้ชายนี่ก็เป็นผู้ชายที่มีผู้หญิงมาแอบชอบเยอะมากนะครับเป็นไปได้ว่าท่านอาจจะมีใครสักคนหนึ่งเข้ามาพูดคุยกับท่านถูกใจท่านนะครับท่านก็อาจจะไขว้เขวได้นะฮะสำหรับท่านที่มีคู่ครองนี่ให้ระมัดระวังให้ดีนะครับผมให้มีสตินะฮะถ้าหากว่าเราจะมั่นคงกับครอบครัวของเราแล้วไม่ควรจะไปยุ่งเกี่ยวไพ่ The Lover นี่นะครับมันเป็นไพ่รักสามเศร้านั่นเองไม่อยากให้เกิดนะครับหรือบางท่านนี่บอกว่าโอ้ยคนนี้แบบขอสักหน่อยเถอะนะก็แล้วแต่ท่านนะครับอันนี้ตัดสินใจเอาเองก็แล้วกันนะแต่ที่แน่ๆก็คือถ้าพูดถึงเรื่องของโชคลาภชาวราศีสิงห์ครับเดือนกรกฎาคมนี้ผมบอกได้เลยนะฮะว่าท่านจะมีโชคลาภนะครับโชคลาภจากงานโชคลาภจากการเสี่ยงก็มีด้วยนะครับหมายถึงเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนั่นเองนะฮะดังนั้นถ้าหากว่าท่านฝันเห็นหรือว่าได้ตัวเลขที่มันเด็ดๆมาอยากจะลองเสี่ยงดูบ้างนะครับก็สามารถที่จะทำได้มีโอกาสสูงที่ท่านจะได้เงินพิเศษเข้ามานะฮะชาวราศีสิงห์ครับอีกสักนิดหนึ่งก็แล้วกันท่านจะมีความสุขมากๆในช่วงเดือนกรกฎาคมนี่ท่านจะมีการจัดปาร์ตี้เฉลิมฉลองด้วยนะนอกจากจะในครอบครัวแล้วในเพื่อนพ้องของท่านก็จะมีโอกาสที่จะได้เฉลิมฉลองกันอย่างมีความสุขนั่นเองนะครับและอาจจะมีข่าวดีอีกข่าวหนึ่งก็คือบางท่านนะฮะที่คบกันมาแล้วนี่นะครับท่านอาจจะมีบุตรไว้เชยชมนะฮะมีบุตรคนใหม่ไว้เชยชมนะครับในเดือนกรกฎาคมนี่ถือว่าเป็นข่าวดีมากๆเลยทีเดียวนะครับสำหรับท่านที่เป็นพ่อเป็นแม่หรือว่าแต่งงานกันมาได้สักระยะหนึ่งแล้วกำลังรอบุตรอยู่นี่นะครับเดือนกรกฎาคมนี่รับรองว่ามีโชคด้านนี้อย่างแน่นอนผมถือว่าดีมากๆนะครับสำหรับชาวราศีสิงห์แต่ว่าสิ่งที่จะให้ระมัดระวังสักนิดหนึ่งก็คือเรื่องของอารมณ์ร้อนนะครับเรื่องของคำพูดคำจานั่นเองนะฮะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีทิฏฐิตัวตนค่อนข้างสูงนะครับชาวราศีสิงห์นี่เป็นคนที่ค่อนข้างเจ้าระเบียบและที่สำคัญก็คือถือศักดิ์ศรีของตัวเองค่อนข้างมากๆเลยทีเดียวนะครับเป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเองสูงไม่เชื่อใครนะครับตัวเองนั้นนะฮะเขาเรียกว่ายอมหักไม่ยอมงอนั่นเองนะครับ ดังนั้นถ้าปรับในส่วนนี้ได้นี่นะฮะชาวราศีสิงห์จะไปโลดและที่สำคัญก็คือจะเป็นที่รักใคร่ของทุกๆคนเลยทีเดียวครับ นี่คือดวงของชาวราศีสิงห์นะครับประจำปักแรกของเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หากว่าท่านชมคลิปนี้แล้วชอบฝากกดไลค์กดแชร์และก็ฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์ด้วยนะครับและที่สำคัญก็คือฝากกดกระดิ่งด้วยนะท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมขอได้รับความขอบพระคุณจากผมอาจารย์ณุช่องเปลวเทียนพยากรณ์พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ